สวัสดีค่ะพี่น้อง มันจะอะไรกันนักกันหนากับอีวันแห่งความรักเนี่ย
คือพี่อ่ะปล่อยห้องให้เช่า น้องก็โชคดีมากเลยนะที่ได้เจอพี่อ่ะ
ไอ้โรคจิต
สูตรการเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่น่าจะช่วยได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆก็บุกเข้ามาในห้องอ่ะแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าของห้อง
เดี๋ยวพี่จะจัดการให้เอง
พี่จะให้หนูอยู่กับผู้ชายสองต่อสองเหรอคะ
เฮ้ย แต่นี่ห้องผมนะครับ ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ต้องมีกฎ
กฎระเบียบของการอยู่ร่วมกันข้อหนึ่งห้ามวางของส่วนตัวไว้ในห้องนั่งเล่น
พระพายวันนี้เว้นเธอทำความสะอาดห้องน้ำนะ
ไว้ค่อยทำพรุ่งนี้ไม่ได้หรอ
กฎก็ต้องเป็นกฎ
ไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ย
กวาง
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ เราเลยเสนอให้ลูกค้าเลือกใช้ดาราที่กำลังมาแรงตอนนี้
ฝึกรักกันก่อนค่อยๆเรียนรู้กันฝึกรักกันก่อนเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ Baby ค่อยๆเป็นค่อยไปไม่อยากให้ต้องรีบร้อนฝึกรักกันดูก่อน before we fall in love.
ใครๆก็อยากมี moment นี้ไหมเหมือนได้เป็นนางเอกซีรีส์จีนเลยอะแก